อยากเล่นจริงอะก้องอยู่น่าเล่นกันกัน ไอ้พี่นี่ไม่ได้แลกเลยแม่ม แล้วการเลยมึงไอ้ทอง พูดกลางมึงกูยืมมึง แรงของกูเนาะ เอ่อวัดดีครับ ชื่อย้อยน้อง ยอดทองครับ โอ้ยอดทอง เขียนปลื้อแล้วอ่ะ ทำยอดเลี่ยมเลี่ยมเนี่ยเต็มน้ำมึกแดงนึกได้อยู่ที่ว่ายอดทอง ไม่รู้นั่งชื่อจริงกรรมการนี้ น้องยอดทองอยู่ บ้านเลขที่เจ้าย้อยน้องสี่สิบเจ็ดกับ ตำบลเย้ยตำบลเขาพนมครับ อำเภออำเภอสิชล จังหวัด เอ่อผมครับเจย เอ่อ จังหวัดเอ่อ จังหวัดชะอวดครับ จังหวัดชะอวด เรียบร้อย น้องมาจะมากีฬาประเภทไหน ทุกประเภทครับอ่ามาเอทุกประเภท ไปหาที่ปักป้อนนะน้องตัวเจ้าลุงเจ้าน้ำไหนกูเจ้าเรียบร้อยครับ ทยอยมาตามยำดับ ข้ามาแล้วครับท่านกรรมกร กรรมการนี่กรรมกร พูดให้มันดีเดี๋ยวบนในกวางจะคิดนี่เล่งกวางไม่อยู่ ไอ้มือนี่พูดมันพูดในปลองบอ วงวังวงวังไม่รวยเลยมันแม่งผูเก่าเอ้ย ร้อยกันบ่มูโหเรา อย่าดับมาอย่าเอา เจอเยอะน้อง ที่แก้ว ที่แก้ว เขียนปลื้อเรา วาดจอกไว้ที่นุ่ย นึกได้ที่ว่าที่แก้ว อันใจเจอกูไก่วาดจอกแล้ว ก็เป็นเนี่ย ร้อยจริงมันจีไอ้พี่นี่เจอคนวาดรูปไป มันไม่หยุดจริงไอ้พี่นี่ เมื่อเจอน้ำมักกีฬาประเภทไหนอะน้อง หนึ่งวิ่งเพียว วิ่งเพียว สอง สองเออเออ สองอ่ะ ตุงแบด ส่งเบ็ดกีฬาเหมือนกันกีฬาเพลและ สามซุ่มปลา จี้ขึ้นเมียเพื่อน ห้าหลักเกือกเพื่อนว้า กีฬาเหมือนกันกีฬาเพลและ หก จำเราเด็ก ตุ้มบาท กีฬาพี่ปัญญา กีฬาเพลและ เก้า จำเราหัว สิบต่อยลม สิบเอ็ดแบกแดด สิบสองวิดลมสิบสามหิวแดด สิบสี่หาบแดด สิบห้าตูนลมอ้าวพอแล้ว กีฬาหยัดแม่มแล้วก็ตูนแดดแบกลมหิวแดด ผมสมัครปอกแดด ขาทุนฟิน เยียบเยอะๆครับ
เรียบร้อยแล้วปิดบัญชีสิครับพรุ่งนี้จะได้เรียกนักกีฬาทั้งหมดลงสนามตั้งแต่เช้าเลย
ครับครับครับเยียบเยอะครับปิดบัญชีเยอะครับ
พ่อขาหนูสบายใจมากค่ะจะได้เล่นกีฬากับเขาด้วย
เออไปพักก่อนสิลุงฮะเอาเรี่ยวแรงพรุ่งนี้จะลงสนามตั้งแต่เช้า
ค่ะ สบายใจที่นักกีฬา เข้ามากันทั่วประเทศ ชมห้องแดดในพลอยสบาย ปิดตอนหา ไม่ตกแล้ว ความใจนักกีฬารู้สึกว่าเธอสบาย มาทำใจได้สังสรรค์กันทั่วไป รอยลุงตะวันแข่งกันกันที่ประเทศ จนมาชมกันตัวแคบในเวทใหญ่ พวกนักกีฬาขับขังตั้งเพียงใจและตั้งกรุงไกรใจยา มารอยลุงตะวัน ออกจะตั้งกรุงไกรใจยา รอยลุงตะวัน หนูนุ้ย
ครับ
น้องวุฒากาศเขาเราไปไหนนุ้ยที่ป่านนี้ยังไม่กลับมาหาเราเลย
ไม่ทราบเขาไปไหนครับ
น้องนี่ก็ทนเหลือเกินนะนุ้ยนะ ตะวันเกือบจะบ่ายคล้อยลับกับเหลี่ยมโลกแล้ว น้องไม่กลับแล้วเราจะกลับบ้านได้ยังไงล่ะนุ้ย
ไม่โดยทำปรือครับ
แม่คงไม่ดูเราเลยหาว่าน้องมาทิ้งไว้
กับแม่คงดูเลยครับแต่เมื่อมันไม่กลับเลยทำปรือครับ
กลุ้มใจเหลือเกินแล้วล่ะนุ้ย เราคอยจนวันใจแต่น้องชายจะยังไม่มา เอ้ยนะบ้า เอ้ย และพี่แจ้งหน้าผู้ใดนี่ใครสักคน น้องกลางพี่ไม่น่านี่นะพี่นางไป เออทำไมเธอไม่กลับมาสักคน รู้หรือไม่กันนะนี่พี่กำฮีแทดินรน ต้องความกังวลแต่น้อง เพราะความกองใจ หนูนุ้ย
ครับ
ทำไมที่น้องกาเรายังไม่กลับมาละนุ้ยป่านนี้แล้ว
มาทราบปันปลือไหมครับแล้วมันบอกน้องว่ามันไปไหนอะครับ
เขาบอกว่าเขาจะไปเที่ยวสนุกเองอะตามอารมณ์เขา
อ๋ออีไปเที่ยวสนุกเฮฮาตามอารมณ์
ค่ะ
แล้วไซก็ยังไม่มานะครับ
ก็ไม่ทราบเป็นยังไงนี่นุ้ยยังไม่กลับมาหาเราเลย
แม่จีกันพอตายโอ้
แท่งหนูนุ้ยเห็นบ้างหรือเปล่าเขาไปไหนเขาไปเที่ยวอยู่ที่ไหนไปเรียกเขามาสิคะ
ไปเรียกมาแต่เตียงมันไปเที่ยวอยู่แค่ไหนไปตามมันเลยที บอกมันโทษไอ้คาตันผมชนอีตายโอ้ง วันก้อนขึ้นไปต่อแร่เสื้อบนเขานู้
ต่อแร่เชื่อ
เออ ป้าเบ็ดตุ้งมันจะตุ้งลิงอยู่ ผมฆ่ารุ่นนี้ตาย บอกมันโทษไอ้มาอัน ป่าชุ่มไปนู่นกูท่าไปไหนกาไปชุ่มแม่นวะแต่กำเรือนะ ชุ่มแม่น
ไปแต่ก่อนเรียกหาดูดิเท่งก็อยู่ที่ไหน
ไปเรียกอะไรแต่เอง ไอ้กาเด้อ เออไอ้มันกาด ไอ้มันกาด เออไอ้มันกาด ไอ้มันกาด เออมันโคตร ไอ้มันกาด วู้ หน่วยได้ไอ้ถิง เรียกเองฆ่าเอง มันไม่ฆ่าหายหรอก ไอ้มันกาด มาก็โยป่าไปตามเกี้ยงไงแหละ
ไม่มีเหรอ
ไม่มีนี่
แล้วเขาไปไหนอ่ะนุ้ย
ไม่รู้ไหมครับ
แล้วเราจะกลับบ้านได้ยังไงในเมื่อไม่มีน้อง
ก็กลับไม่ได้เลยครับถ้ากลับไปคุณแม่คงดูอ้าว่าคุณเอาน้องมาทิ้งไว้
ค่ะกลุ้มใจจริงๆหนูนุ้ย
ครับ
ถ้าพูดไม่ออกบอกไม่ได้เลยถอดใจ มองไปในเราแปลกใจเป็นนักหนา จอกไม่ดีเทวีที่นั่งอยู่ที่ป่า เดี๋ยวแฟนอุดรเดินมามาทายใหญ่ มองแล้วไม่เล่นหนังเรื่องน่ารัก มิตรปนงหลักจากไหน มีความสามารถมาจากไหน หาใคร ชื่อไรลองแล้วขับรถกัน
ไม่ไร แกเหมือนจีนตาจก
รูปร่างพ่อพี่น่ารัก น้องเล็กพ่อบ้านในตาละ ชื่อไรไว้ใจมาแบ่งกัน ให้กูมาในรูปโอ้โห
อะไรไอ้เปรต แหม่มรุ่นรุ่นกันไอ้พ่อนี่ แต่มารุ่นรุ่นมาพลิกไม้วัด ไอ้ไร ใครไอ้เด็กมาโรการุณ แต่มาเรื่องโร ไม่มือเลยปลำปนันใจ
ทำไมไม่ลองแล้วกับรถแกฮะ
ฮะ อะไรไอ้เปรต มากันไอ้พ่อ ไอ้เตงก็ไม่ครบไอ้มือนู่นก็ไม่เต็มพอดีกัน ลองทำด้วยอุปรักกัน การุณมาทวงแล้ว มาแต่นักการุณ ให้เตงกำเรือไปเรื่องนึง ว่าเรือกันได้พ่อฮะ คอย
ดีนะคะคุณเป็นใครมาจากไหน
ฮะ ฉันเองนี่เหรอ
ค่ะ
ชื่อนายแสนอุดร
ชื่อนายแสนอุดรเหรอ
ใช่ <coughs> นายแสนอุดรเดินทางมาจากประเทศชาติพยุหคีรีโนน ฉันเป็นโอรสพระราชาแสนพยับในนครนั้น
คุณเป็นโอรสราชาแสนพยับในนครนั้น
ใช่ นครนครพยุหคีรี หนูชื่ออะไรมาจากไหนนะจ๊ะนี่ในกระเวกพวกฉัน
ฉันชื่อมารินีค่ะมาจากหมู่บ้านอาจสำราญ
โอ้หนูมารินีมาจากหมู่บ้านอาสำราญ
ค่ะ
จะไปไหน
ก็เดินทางมาเรื่อยๆค่ะ
เดินทางมาเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วนายคนโน้นชื่ออะไร หนูนุ้ยครับ คนโน้น คนโน้นชื่ออะไร ใช่ไม่บอกเลยถึงมันตามอยู่ แล้วมันตามกูมาเด้อ ตามกูดูดนู้ ก็ถามว่าคนโดนนั่นแหละคนโดด มันตามมึงอะไรพี่เออ อ๋อเจอเทง เท่งเหรอเออ แล้วพวกเธอจะเดินทางไปไหนซึ่งกันและกัน
ไม่ค่ะฉันเดินทางมาเรื่อยๆค่ะ
โชคดีมากเว้เวกที่มาเจอแม่สาวสวยคนนี้ ประดุจเทพธิดาบ้านไร่ เราติดต่อพาไปเป็นแควนเราไม่ดีเลยเวก ลองไต่ถามก็ดูดิเจ้านาย นี่หนู มารินี รู้สึกว่าฉันน่ะโชคดีมากที่มาเจอเธอนะ ฉันไม่เคยพบปะผู้หญิงสาวที่สวยประดุจเธอเลยหน้าตาญาติเยิ้มเนี่ยยดย้อยไปทุกสัดทุกส่วนนะ ฉะนั้นในเมื่อมาเจอเธอฉันก็จะขอร้องเธอสักอย่างได้ไหม
ขอร้องอะไรเหรอคะ
ขอร้องว่าให้เธอน่ะไปอยู่กับฉัน ฉันจะพาเธอไปเลี้ยงดูเป็นอย่างดีนะให้เธอได้เป็นยอดดวงใจฉัน พูดตรงๆว่าฉันจะพาเธอไปเป็นเมีย
จะพาฉันไปเป็นเมีย
ใช่
เสียใจด้วยค่ะที่ฉันไปกับคุณไม่ได้
อ้าว เธอไม่ไปฉันไม่ยอมนะในเมื่อฉันต้องการขึ้นมาแล้วไอ้เธอรู้ไว้ด้วยว่า ฉันเป็นลูกกษัตริย์เป็นลูกพระราชาพูดจาอะไรจะต้องจริงทุกอย่าง เธอไม่ไปฉันไม่ยอม
ไม่ยอมแล้วคุณจะทำอะไรฉันเหรอ
อ้าวมีเลยสิเธอจะอยู่ทำไมในที่นี่ เธออยู่หมู่บ้านอับสำราญนะเธอไม่มีความสุขเธอจะต้องลำบากเธอจะต้องยากจนเธอจะต้องกัดก้อนเกลือกินอยู่อย่างเวทนาเปฉันเลี้ยงดูไม่ดีเหรอ
ฉันจะยากจนข้นแค้นฉันจะลำบากยังไงก็มันเรื่องของฉันนี่แหมพูดสองคำมาดูถูกกันแล้ว
กลับมาดูโทษกันแล้ว เออเราอยากให้จนเรากัดก้อนเกลือก็มันจะยืมข้าวแม่มึงมากินเด้อ อย่าไปน้อง เจ็ดแม่มาแบง เห็นว่าเป็นลูกคนใหญ่หรือวาน แม่งหน้ามู่ปนั้นเลย เราอยากให้จนมาเรากินข้าวเรา มันจะยืมซาดแม่มึงมาที่อย่าไปน้องว่าบ้าไม่เกี่ยวนี่ ไอ้เปรตมึงด่ากูเหรอ กูมาด่ามันกูพูดเปรียบเทียบ เปรียบเทียบด่าแม่เพื่อนแล้ว เปรียบเทียบ <coughs> ไปหรือเปล่ามันนี่นี่ไม่ต้องยากจนลำบากอยู่
ฉันไม่ไปกับคุณนะ
อ้าวไม่ไปฉันไม่ยอมนะจะบอกให้รู้ เธอรู้หรือเปล่าว่าเธอล่วงล้ำเขตแดนฉันเข้ามาไม่ได้รับอนุญาตจากใครเธอมีความผิดอยู่แล้ว ฉันเอาผิดกับคุณได้หลายกระทงทีเดียว
เขตแดนของคุณเพียงไหนแค่ไหนอยู่ตรงไหนและทำไมที่ไม่มี ขอบเขตล่ะ
อ้าวขอบเขตอะไรอันนี้ขอบเขตของข้า เธอล่วงล้ำเขตแดนเข้ามาเธอมีความผิดรู้ไหม แล้วเขตแดนมึงเพียงไหนเลยใจแกไม่เขียนป้ายไม้เออ ยายคนล่วงล้ำเข้ามา เขียนป้ายไม้ยังไงอ่ะ เขียนเป็นอักษรย่อไว้สักตัวนี่ เขียนตัวหล่อลิงไว้สักตัวก็ได้เป็นอักษรย่อว่าอย่าล่วงเขตอ่าเราตะเด่น อักษรย่อก็เราไม่ฝักล่วงล้ำเข้ามา เขียนตัวลอไว้ที่ไหนอ่ะแกแดนนั่นแหละ ก็ไม่ตัวโลแกแดนเราต้องพูดรู้ว่าแดนค่อยตัวแดนค่อย อ้าว ถึงสู้เป็นเจ้าเป็นนายก็ไอ้สู้อย่างโลแกแดนคนเลยเพื่อน แกสู้มาแบ่งกันเฉยๆมันไม่ได้นายเออ สู้บอกว่าเป็นนายโดยเชื้อสู้พลือนี่อ้าวไอ้สู้อย่างเลวโลแกแดนก็เลยนาย โดยเชื้อว่านายจริงกันไม่โลแกแดนกูไม่เชื่อ ไอ้ถึงกันแรงเลยแต่ตรงนั้นนั่นแหละ ไปกับฉันหรือเปล่า
ฉันไม่ไปกับคุณ
ไม่ไปเตรียมตัวเองชุดมันไปเดี๋ยวนี้ เราถือว่าเรามีอำนาจตำแหน่งหน้าที่ สามารถที่ทำมันได้
เชิญเลยครับนาย
เอาเลยลูกน้องเนี่ยมันแควหุ่นเหมือนแมวเถอะ ว่าไงไปหรือเปล่า
ขอความกรุณานะเขาจะมาทำอะไรฉันเลย
ฉันไม่ยอมหากเธอไม่ไปเลยฉันไม่ยอมแน่เตรียมตัวให้เวกจัดการมัดมันไปเดี๋ยวนี้
เชิญครับเจ้านายเรียบร้อยเลย แล้วตอนนั้นไม่ไปในแถวหน้าตี ต้องมัดเทวีไปแม่แต่ แน่นักหนา สั่งเถ
ให้จัดการทันเวลาแล้วลดครับไปชุดขา ต่อสะเตือนสั่งฟ้าพนม ไปกับฉันหรือเปล่าแม่มาลินี เธอไม่ไปกับฉันแล้วรับรองว่าเธอจะไม่ปลอดภัย ไปซะสิ
อย่านะอย่ามาทำอะไรฉันนะ
อืม <laughs> ทำอะไรล่ะ จะต้องการจะจับมัดพาเธอไปเท่านั้น
อย่านะอย่ามายุ่งกับฉันนะ
อืมไม่ยุ่งยังไงมาฉันต้องการเธอ ไปกับฉันสิ
อย่า อย่านะ
มา
ไม่วาง
หยุด ไอ้หนูลุยมึงไปช่วยกว่ายิ่งไอ้หนูลุยไอ้พี่นี่กูจัดการเองเรียบร้อย เจ้านายเอ้ยจัดการมาเลยโอ้ย เข้ามาลูกเข้ามา เข้ามาลูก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 เข้ามา เข้ามาเข้ามา แมม นี่รู้จักว่าจะนี่เหรอฮะ มวยเทงติดโรคหัวท่อ ให้รู้ว่าจะเข้ามาลูกเข้ามาเข้ามา เข้ามาลูกเข้ามา ไอ้เทงมึงจะเบงเหรอ โอ้ย โอ้ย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  ไอ้เปรต มึงจะวิเศษอะไรเหรอ วิเศษก็ลองดูกันสักครั้งหนึ่งโอ้ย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  โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย อ่า ตายไอ้เจ้า ชักไม่รู้ใครต่อใคร มาลีนีจะหนีข้าไปไหนหยุด ถ้าเธอจะหนีไปเธอก็ไม่ปลอดภัย หยุด
ไม่วาง อย่าทำอะไรข้านะปล่อย
หนีข้าไปไหนไม่มีทางรอดปลอดภัยจะบอกให้รู้
อย่าทำอะไรฉันนะ
หยุด
ไม่วาง โอ้ยอย่า
เจ้านายเอ้ยจับตัวมันให้ได้จับตัวมันโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  หยุด
วาง ปล่อยฉัน เขาบอกว่าให้ปล่อย
ปล่อยไม่ได้ <laughs> ไปมาลินีไปกับข้า เธอจะดิ้นรนไปไหนเธอจะต้องเป็นเหยื่อของข้ามา
ไม่วาง อย่าทำอะไรฉันนะปล่อย
ไม่ต้องดิ้นรนเธอไม่รอดปลอดภัยก็แล้วกัน ไอ้เวกเอ้ยจับพวกมันมาแม่หนูมาลินีกูจับมาได้แล้ว มาไอ้เปรตมึงจะหนีไปไหนอย่าบายอ เองเออ กูไอ้นู่นนี่แหละกว่ายิงตกจับแล้ว เองเออ กูกับกว่ายิงตกจับแล้ว จับกูแต่กันนะกันนั้น อ่า ปล่อยกันยกทีมนี่ พอจะไม่ต้องจะเฝ้าลง ถึงเธอจะขอร้องนี้กันอย่างไร ไม่เมตตาใจเลย การุณานี้คุณอย่าทำให้หนูจำเลย ให้คุณปล่อยสามใจไว้ในปล่อย อย่ายึกกวนรักษาหน่อยเมตตาใจไหม ยังนำพาหนูไหนนี่ไม่หยุดไหน เจ้าร้องร้องไห้ไม่บายใจ จะปิ้นหน้าไปพึ่งใครก็ไม่มี ใครจะต้องก้าวมานะนะแม่นะ แม่ก็รู้ไหม ว่าหนูน่าจะปลดเปลืองแม่นะไปเมืองพี่ ไม่มีใครได้ไปบอกประชนี แต่จากนี้ยังผู้ผากาปาบไร ความรักไปบังคับให้จนได้ได้นู่นไหนว่าเป็นเมียไม่เสียไร สั่งให้พลายนำโยธาเพื่อนป่าใหญ่ละมุงเวียงใจคีรี ไม่ปลาหนีกับนาง มุงเวียงใจคีรี กระท่อมน้อยณหมู่บ้านหาดสำราญ สามวันเต็มๆที่ฟ้าหญิงมาลินีในวุฒากาศในเพ่งหนูนุ้ยไม่ได้กลับมายังบ้าน สมเด็จพระนาง และท่านขุนพลจะต้องเป็นห่วงมาก เพราะดูเหมือนว่าเด็กทั้งสองที่จากบ้านไปผิดเวลามาก พระนางที่บุปผาจะต้องบ่นอยู่เสมอกับท่านขุนพลว่า
ขุนพลขา ทำไมที่ลูกหญิงยังไปผิดเวลาอย่างนี้
ไม่ทราบไปยาคาสมเด็จพระนาง ปกติแล้ว หนึ่งวันไม่เคยล่วงเลย
ค่ะ
แต่นี้สามวันแล้วไม่เห็นโฉมหน้า
สามวันแล้วก็ยังไม่มาจะเป็นห่วงเขามากเหลือเกินแล้วค่ะ
เช่นเดียวกันครับกระหม่อมก็เป็นห่วงวุฒากาศลูกชายมาก นับตั้งสามวันที่แจมจันจะยังไม่มานะนุ้ย แล้วถ้ารู้รู้หรือไม่ว่ามารดานะลูกนะ ต้องความว่าเสมอ
ท่านขุน พล
ว่ายังไงพะยะค่ะสมเด็จพระนาง
ทำไมสามวันเลยลูกฉันยังไม่กลับมาเหรอคะ
เกล้ากระหม่อมไม่ได้รู้เลยพะยะค่ะว่าเรื่องอะไรที่ยังไม่กลับ ไม่ใช่เท่าแต่ฟ้าหญิง ลูกชายผมด้วยคนคือนายวุฒากาศและเท่งหนูนุ้ย ทั้งสามคนข่าวคราว ไม่อยากส่งที่จะให้ทราบเลย
ข้าไม่อยากส่งไม่ทราบเลยทั้งสามคนหายกันไปหมด ดูเหมือนว่าผิดเวลาเหลือเกินนี่ ตามปกติแล้วพวกนี้น่ะหนึ่งวันแล้วก็จะต้องกลับ
ใช่หนึ่งวันก็จะต้องกลับแต่นี้เวลาล่วงเลยมาสามวันแล้วยังไม่เห็นโฉมหน้า
ท่านขุนพลขา
ว่ายังไงพะยะค่ะพระนาง
ฉันอยากให้ท่านติดตามเข้าไปเดี๋ยวนี้ ไปสังเกตการว่าก็จะเกิดเหตุการณ์ร้ายอะไรเกิดขึ้นหรือว่าเป็นยังไงนะคะ
โอ้สมเด็จพระนางในเกล้ากระหม่อมติดตามไป
ค่ะ
เรียบร้อยพะยะค่ะถ้างั้นเกล้ากระหม่อมขอกราบเท้าลาพระนางไปก่อนเพื่อติดตามไปเดี๋ยวนี้พบที่ไหนเกล้ากระหม่อมจะได้นำกลับมา
ค่ะ หากมีเหตุการณ์ร้ายอะไรเกิดขึ้นมาบอกฉันด้วยนะคะ
เรียบร้อยพะยะค่ะเกล้าหม่อมฉันขอกราบเท้าลาพระนางก่อนเพราะเกล้าหม่อมฉันเป็นห่วงลูกมากลาก่อนพะยะค่ะไม่ต้องห่วงไม่พบเกล้าหม่อมจะไม่กลับ
ค่ะ หากคุณฟังในใจใครอย่างแต่ใหญ่นี้ตาแต่ลง เพราะสุดใจของแต่ใหญ่ ใหญ่แม่ไม่ดีเลย แม่ลูกคิดไม่ถูกตาแต่ลง และนางเอ๋ย แม่ลูกคิดไม่ถูกนี่ตาแต่ลง ต้องมันมองนะอยู่ไม่ไหวยายแม่ไม่เบยเลย เออทำไมนี่น้ำใจกล้องความใจ อย่าไม่